สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับ stimulus check รอบ สาม หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญรวมถึงคนที่ได้รับเช็คแล้วแต่ว่าได้รับไม่เต็มจำนวน หลังจากที่มีการแจกจ่ายเช็คออกมาทั้งหมดแล้วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านใบนะคะ ก็ยังมีเช็คอีกจำนวนมากมายที่ยังไม่ได้ถูกส่งออกมา ส่งออกมาแล้วแต่ตกหล่นหรือว่าส่งเข้าผิดบัญชี วันนี้ลีก็จะมาชี้แจงรายละเอียดของเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าเรื่องสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับเช็ค หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญลีก็ขอฝากกดไลค์ให้คลิปนี้แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง LEE USA ให้ได้ทำรายการเสนอข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้ต่อไปอีกนานๆด้วยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญในเช็ค stimulus check รอบที่ สาม ก็อย่าเพิ่งเป็นกังวลมากนะคะว่าอาจจะไม่ได้รับในอนาคต เพราะว่าตอนนี้ก็มีปัญหาหลายอย่างเกิดขึ้น เรามาเริ่มที่คนกลุ่มแรกนะคะที่ได้รับ Social Security Benefits จำนวนกว่า สามสิบ ล้านคน ไม่ว่าจะเป็นคนที่ได้รับเงิน เอส เอส ไอ เอส เอส ดี ไอ Railroad รวมถึง Veterans Benefits ซึ่งก็คือเงินที่แจกจ่ายออกมาจาก Social Security Administration นั่นเอง ส่วนสาเหตุที่คนกลุ่มนี้ยังไม่ได้รับเงินก็คือทาง Social Security นะคะ เขามีการส่งข้อมูลของคุณไปยัง ไอ อาร์ เอส ที่ล่าช้ามากๆ ซึ่งก็เพิ่งมีการส่งข้อมูลไปที่ ไอ อาร์ เอส เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี้เอง ในขณะที่คนส่วนใหญ่ก็ได้รับเช็คกันไปตั้งแต่เมื่อเกือบ สอง อาทิตย์ที่แล้ว ทำให้คนกลุ่มนี้นะคะ ที่ได้รับเงิน เอส เอส ไอ เอส เอส ดี ไอ Railroad รวมถึง Veterans Benefits จะได้รับเช็คก่อนวันที่ เจ็ด เมษายนที่จะถึงนี้อย่างช้าที่สุดนะคะสำหรับ Direct Deposit และหลังจากนั้นสำหรับคนที่จะได้รับเป็นเช็คใบๆทางไปรษณีย์รวมถึงบัตร Prepaid Debit Card ก็จะได้รับหลังจากวันที่ เจ็ด เมษายนนี้นะคะ ส่วนคนกลุ่มที่ สอง ที่ยังไม่ได้รับเช็คก็คือบางคนนะคะที่ทำ tax กับ เอช แอนด์ อาร์ Block และ TurboTax นั่นเอง ซึ่งปัญหาก็เหมือนเดิมเป๊ะๆกับการแจกจ่ายเช็ครอบที่ สอง หกร้อย เหรียญนะคะ ที่มีการส่งเงินเข้าผิดบัญชี ส่วนการแก้ไขปัญหานี้ก็คือทาง ไอ อาร์ เอส จะเรียกเงินคืนจากบัญชีที่ส่งออกไปผิด และจะมีการส่งเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญออกมาในรูปแบบของเช็ค หรือว่าบัตร debit card ทางไปรษณีย์นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ทำ tax return กับ เอช แอนด์ อาร์ Block หรือว่า TurboTax แล้วยังไม่ได้รับเงิน ลีก็แนะนำให้คุณเช็คจดหมายของคุณให้ดีๆนะคะ เพราะว่าคุณจะได้รับเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญทางจดหมาย เราไปต่อกันที่คนกลุ่มสุดท้ายนะคะ ที่ได้รับเช็ค หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญแล้ว แต่ไม่ใช่จำนวนที่ถูกต้อง ทาง ไอ อาร์ เอส ก็ได้ออกมาชี้แจงนะคะว่าเงินช่วยเหลือรอบ สาม ได้อ้างอิงจากการเสียภาษีของคุณในปี สองพันยี่สิบ เป็นหลัก หากคุณได้รับเช็ครอบ สาม ก่อนที่ ไอ อาร์ เอส ได้รับข้อมูล tax return ของปี ยี่สิบ สองพันยี่สิบ ของคุณ แล้วคุณควรจะได้รับเงินที่มากกว่าจำนวนที่คุณได้รับ อ้างอิงจากการเสียภาษีในปี สองพันยี่สิบ อย่างเช่น คุณมีรายได้ที่ลดลงในปี สองพันยี่สิบ เมื่อเทียบกับปี สองพันสิบเก้า หรือว่าครอบครัวของคุณมีการคลอดลูกน้อยออกมาในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งก็สมควรที่จะได้รับเงินเพิ่มเติมในส่วนนี้นะคะ ทาง ไอ อาร์ เอส ก็ได้ออกมาบอกนะคะว่าสำหรับเงินที่ขาดหายไป จะมีการส่งเงินในส่วนที่ตกหล่นนี้ให้คุณแบบอัตโนมัติภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ โดยที่คุณไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมทั้งสิ้น ซึ่งอาจจะเป็นอาทิตย์หน้า เดือนหน้า หรือก่อนสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ และสำหรับคนที่ได้รับเงินมากกว่าที่คุณควรจะได้รับอย่างเช่น คนที่เป็นคนโสดยังไม่แต่งงาน และก็ไม่มีลูก ซึ่งควรจะได้รับเงินแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ แต่หากคุณได้รับ สองพันแปดร้อย เหรียญ หรือว่า สี่พันสองร้อย เหรียญ ลีก็แนะนำให้คุณแจ้งไปทาง ไอ อาร์ เอส นะคะว่าคุณได้รับเงินที่เกินมา เพื่อหลีกเลี่ยงการมีปัญหากับ ไอ อาร์ เอส ในอนาคตข้างหน้า เพราะว่าหากเขาจะเอาเงินคืนในอนาคต คุณอาจจะไม่ได้จ่ายแค่เงินส่วนที่คุณได้รับเกินออกมานะคะ อาจจะมีการเสียภาษีหรืออะไรเพิ่มเติม แล้วก็อาจจะโดนข้อหา fraud หรือว่าทุจริต หรืออาจจะถูกขึ้นบัญชีดำของ ไอ อาร์ เอส ก็เป็นได้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่คุ้มนะคะ กับเงินไม่กี่พันเหรียญที่คุณได้รับฟรีๆในวันนี้ วันนี้ก็เท่านี้ก่อน หากใครชอบคลิปนี้หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่อง LEE USA ให้อยู่ไปยาวๆ นำเสนอข้อมูลดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งไปให้คนที่ยังไม่ได้รับเช็ค หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญดูด้วย เพื่อที่ทุกคนจะได้รับทราบข้อมูล แล้วก็ไม่ต้องวิตกกังวลอีกต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย